ละครชีวิตรักแวมไพร์รอรักตอนที่10จากความเดิมตอนที่แล้วเอลิเซียกับเพทายติดอยู่ในป่าด้วยกันสองคนทำให้ชายหนุ่มได้รู้แล้วว่าเอลิเซียเป็นแวมไพร์แต่เขาไม่กลัวเธอแถมยังคิดหาทางช่วยให้หญิงสาวรอดพ้นจากการเป็นแวมไพร์ แล้วหญิงสาวก็ได้พบว่าสร้อยเขี้ยวมังกรที่แม่ฝากเอาไว้ให้มีจดหมายของแม่ซ่อนอยู่ จดหมายอะไรเหรอเอลี่ จดหมายของแม่ค่ะเดี๋ยวนะคะเอลี่อ่านก่อน ตายแล้วแม่บอกว่าอีกไม่กี่วันนิโคลัสน้องชายของพ่อ จะทำพิธีมหาอมตะที่บังเอิญสามารถทำได้อีกครั้ง ถ้ามันทำสำเร็จจะไม่มีใครกล้าต่อกรกับมันได้อีก เอลี่ต้องไปจัดการมันด้วยตัวเองค่ะ อะไรนะ ไปจัดการผีดิบเนี่ยนะเอลี่เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวจะไปทำอะไรได้ ใช่ค่ะเอลี่เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆแต่เอลี่ก็มีเลือดของแวมไพร์ครึ่งหนึ่ง เอลี่จำเป็นต้องทำก่อนที่มนุษย์โลกจะตายกันไปหมด พี่จะไปด้วยไม่ว่าเอลี่จะไปที่ไหนพี่ก็จะไปด้วย ทำไมพี่ถึงได้ดีกับเอลี่นัก เอาไว้ให้ถึงเวลาแล้วพี่จะบอก ชายหนุ่มบอกขึ้น แต่ถึงแม้เขาจะไม่พูดเอลิเซียก็รับรู้ได้ถึงความรักของเขาที่มีต่อเธอ ทางด้านน้ำหนึ่งก็ออกไปเที่ยวผับกับเพื่อนหญิงสาวเจอผู้ชายคนหนึ่งหล่อมากเพื่อนๆต่างก็กรี๊ดกราดกันใหญ่เธอจึงเดินเข้าไปหาอ่อยเหยื่อเต็มที่ สวัสดีค่ะฉันชื่อน้ำหนึ่ง ขอดื่มด้วยคนได้ไหมคะ ผมชื่อนิเกต ผมว่าดื่มในนี้มันคนเยอะ ไม่สะดวกที่จะคุยกันเลย เราออกไปคุยกันข้างนอกดีไหม ได้สิคะ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว หญิงสาวยิ้มยั่วยวนแล้วออกไปข้างนอกกับเขาอย่างง่ายดาย คุณนิเกตเป็นคนต่างชาติมาเที่ยวที่เมืองไทยเหรอคะ ใช่ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเที่ยวเมืองไทย คุณพอจะใจดีพาผมเที่ยวได้หรือเปล่า ได้สิคะหนึ่งเต็มใจที่จะพาคุณเที่ยวอยากไปไหนบอกได้เลยนะคะ คุณนี่สวยมากเลยนะน้ำหนึ่งแต่อีกไม่นานคุณก็คงจะแก่ นี่หมายความว่ายังไงคะพูดแบบนี้ต้องการอะไร เปล่าผมแค่อยากจะถามคุณว่าคุณอยากสวยตลอดกาลไม่มีวันแก่แล้วก็เป็นอมตะไหม <laughs> คุณนี่ตลกจังใครจะสวยไปได้ตลอดชีวิต ยังไงก็ต้องมีวันแก่วันตาย คุณขายเครื่องสำอางที่ช่วยชะลอความแก่ก่อนวัยหรือไงคะหรือว่าเป็นหมอศัลยกรรม ไม่ใช่เลยไม่ใช่ทั้งสองอย่างถ้าผมทำได้คุณอยากเป็นอมตะกับผมไหม อยากสิคะทำยังไงล่ะ น้ำหนึ่งพูดไปหัวเราะไปโดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังท้าทายนิเกตอยู่ แล้วนิเกตก็ก้มลงดูดเลือดของเธอ หญิงสาวกรีดลั่นแล้วเป็นลมล้มพับไป แล้วแวมไพร์หนุ่มรูปหล่ออย่างนิเกตก็ออกล่าเหยื่อสาวๆตามผับตามบาร์ แล้ววันนี้เขาก็ได้เจอกับแพรพลอย หญิงสาวเองก็ชอบเขาเพราะชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาแต่ก็ยังแกล้งทำเป็นเล่นตัว ฉันไม่ชอบคุณหรอกค่ะเพราะว่าคุณมีตาสีฟ้าเหมือนนางเอลี่ ใครเหรอ นางเอลี่ที่คุณว่า นางเอลี่มันเป็นศัตรูของฉันเองแล้วมันก็เป็นผีดิบด้วยฉันเห็นกับตาว่ามันมีเขี้ยวงอกออกมาแล้วก็ดวงตาสีแดงจัด ว่าไงนะ เอลี่ชื่อเอลี่แล้วก็เป็นผีดิบด้วยงั้นเหรอ ว้าว พ่อตาของฉันตามหามันตั้งนานถึงกับส่งฉันมาที่เมืองไทย แม่ จุดใต้ตำตอมันอยู่ที่เมืองไทยนี่เอง พูดอะไรของคุณ คุณรู้จักนางเอลี่ด้วยเหรอ อย่าบอกนะว่าคุณเป็นผีดิบเหมือนมัน แพรพลอยตกใจกลัวจะวิ่งหนีแต่นิเกตเข้ามาขวาง ตั้งแต่กลายเป็นแวมไพร์ฉันไม่เคยปล่อยเหยื่อคนไหนให้หลุดมือเลย มาเป็นบริวารของฉันเถอะแพรพลอย ไม่นะไม่เอาได้โปรดอย่าทำฉัน เธอจะกลัวไปทำไมเล่าเป็นแวมไพร์ดีจะตายนางเอลี่มันก็เป็น ขนาดผู้หญิงที่ชื่อน้ำหนึ่งก็ยังยอมเป็น ใครๆก็อยากจะเป็นแวมไพร์เป็นอมตะกันทั้งนั้นแหละ นี่เกตหัวเราะแล้วกัดมาที่คอของแพรพลอย ทั้งแพรพลอยและน้ำหนึ่งกลายเป็นแวมไพร์โดยสมบูรณ์ ทางด้านเอลิเซียได้กลับออกมาจากป่าก็รีบมาถึงบ้านคุณยายทับทิมดีใจมากที่เห็นหลานสาวกลับมา
หายไปไหนมาน้ำหนึ่ง ยายไปแจ้งความแล้วรู้ไหม ยายเป็นห่วงมาก
มีโจรตามล่าพี่เพทายค่ะเขาก็เลยพาเอลี่เข้าป่าหนีผู้ร้ายค่ะคุณยาย โล่งอกไปทียายก็กลัวใจจะขาดกลัวว่าจะเกิดเรื่องอะไรกลัวว่าหนูจะหายไปเหมือนมรกต อ๋อแล้วนี่ไปไหนกันหมดคะบ้านเงียบเชียว ยายน้ำหนึ่งอยู่บ้าน ปกติกลางวันเคยอยู่บ้านที่ไหน แต่วันนี้กลับอยู่บ้านแปลกเหมือนกันแต่ก็ไม่ยอมกินข้าวกินปลาคลุกอยู่แต่ในห้อง ยายไปเรียกก็ไม่ยอมมา คงไม่สบายมั้งคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนคงไม่มีอะไรหรอก เอลิเซียคาดเดา พอยายทับทิมขอตัวไปอาบน้ำ น้ำหนึ่งจึงปรากฏตัวขึ้น ช่างฉันเถอะ เอลี่ คืนนี้ออกไปกับฉันหน่อยสิ ไปไหน ไปทำไม เธอน่ะ เดี๋ยวก็รู้เอง แต่เอลี่ไม่อยากไปไหนเลยน้ำหนึ่ง เอลี่เพิ่งออกมาจากป่า เหนื่อยแล้วก็เพลียมาก เอลี่อยากพักผ่อน ฉันบอกให้ไปไง ทำไม เธอไม่อยากไปเที่ยวกับฉันบ้างเหรอ เราเป็นพี่น้องกันนะ ฉันอยากญาติดีกับเธอ ไม่ดีเหรอ ก็ได้ก็ได้ อย่าเพิ่งโกรธสิ ฉันไปกับเธอก็ได้ ไปไหนก็ไปกัน เอลิเซียรับปาก ทำให้น้ำหนึ่งดีใจ ที่ล่อเอลิเซียไปให้นิเกตได้สำเร็จ ส่วนเพทายเองก็รู้สึกแปลกกับอาการของน้องสาว แพรพลอยไม่ยอมกินข้าว คลุกตัวอยู่แต่ในห้องนอนในตอนกลางวัน กลางคืนก็ออกเที่ยวทุกคืน แพรจะไปไหนอีก เมื่อวานก็ไปเที่ยวแล้วนะ แพรจะออกไปหาเพื่อนค่ะ แต่พรุ่งนี้มีเรียนนะ จะไปได้ยังไง พี่เพทายอย่ามายุ่ง แพรจะไป แพรพลอยตวาด หญิงสาวไม่เคยอารมณ์เสียใส่พี่ชายแบบนี้มาก่อน ทำให้ชายหนุ่มแปลกใจมาก แล้วนี่ใส่แว่นดำทำไมฮะ มืดออกขนาดนี้ โอ๊ย อย่ามายุ่งกับแพรทุกเรื่องได้ไหมคะพี่เพทาย บอกแล้วไงว่านัดเพื่อนไว้ ยุ่งน่ะ มองตามหลังน้องสาวไปด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ เขารู้สึกแปลกๆ รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากลแล้ว จบกันไปแล้วนะคะสำหรับแวมไพร์รอรักตอนที่10ค่ะ เรื่องนี้ก็เข้มข้นมากๆเลยนะคะ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนนี้ค่ะ อีกไม่กี่ตอนก็จะถึงตอนจบแล้วนะคะ